แม่อ่างเถาพาเพลินสวัสดีค่ะ เพิ่นพาหลานมาซื้อขนม รอยายก่อนลูก ปลาวาฬ รอยายก่อน ยายเดินไม่ทันแล้ว ไม่ไหวหรอก หนูเดินเร็วเกินไป รอยาย รอยาย ยายเดินไม่ทันหนูเลยเนี่ย
ทำไมนี่ พี่รอแป๊บเดียว
หืม
ออกกำลังกายเนี่ย
อะไรนะคะ
ไม่ คุณยายออกกำลังกายอยู่เนี่ย
ออกกำลังกายอะไรตอนสายๆอย่างเงี้ย
ไม่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวก่อน ออกกำลังกายอะไรตอนเที่ยง เร็ว หนูไปไหนมา
ซื้อนมเปรี้ยวมา
ซื้อนมเปรี้ยวมา ซื้ออะไรมาให้พี่ฮูกล่ะ
หืม อยากกินนมเปรี้ยวหนูอ่ะ
พี่ฮูกไม่สบายเหรอ
ไม่ หนูไม่สบาย
ใครไม่สบาย
หนูหนาวอ่ะ
หนูหนาวอ่ะ เห็นพี่ไม่สบายก็ไม่อยาก ก็บอกว่าตัวเองไม่สบาย
ไม่ได้ หนูเป็นไข้
หนูเป็นไข้ โอ้ย ตาย หนูเป็นไข้
ไม่ หนูเป็นไข้
พี่ฮูกเป็นไข้
แต่หนูไม่ไหว หนูเป็นไข้
หนูเป็นไข้ไหมล่ะ
ไม่ หนูเป็นไข้
อ๋อ พี่ฮูกเป็นไข้ พี่ฮูกไม่สบาย
ข้าม
ข้าม <coughs> เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนลูก ช้าๆ ช้าๆ เดี๋ยว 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 ไป ไป รถไม่มาละ
ได้ออกกำลังกายอ่ะ
ออกกำลังกายอะไรตอนกลางวันล่ะ
ไม่ออกกำลังกาย
เที่ยงๆ นี่มาออกกำลังกายมันก็เป็นลมเลย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
โอเค เดี๋ยวกลับบ้านนะ
หนูเหนื่อยไหมล่ะ น้องเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย แล้วหนูเก่งไหมล่ะ
อะไรอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ
เอาร่มไปก็ให้ยายถือทั้งสองอันเลย
เออ
รอยายก่อน
นี่คือของพ่อ
รอยายก่อน รอยายก่อน
พี่มาแล้ว
พี่หัวของหนูลูกอ่ะ มันมีทาโร่ด้วย
อุ้ยทำไมยายซื้อมาให้สองอันอะ
เอาก็ซื้อมาให้สองอันคนละสองอัน
ยายหนูขอกินหน่อย
กินเลย หนูได้อะไรลูก
ได้ค่ะก็
เอาหนูชอบไหมล่ะ
ของหนู
เอาของหนูอันนี้ของหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วนมของใคร
ของหนู
หนูได้กี่อัน ฮะ ได้กี่อันคะ ได้สองอันอายกสองมือยกสองนิ้วขึ้น ได้กี่อัน อุ้ยหิว
น้องดังดันนะ
หนึ่งจองจานนะ อร่อยไหมคะ หนูให้คุณยายกินด้วยไหมเนี่ย ให้อะไร ให้อะไร เอาทาโร่ให้พี่อันหนึ่ง ซื้อมาคนละห่อ
เดี๋ยวเรากินนมเปรี้ยวของผู้นะนี่
ไม่ยายไม่เอาหรอกไว้ให้หนูเลยหนูเก็บไว้กินนะ โอเคไหมอันนี้หมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ยังไม่หมดกินให้หมดลูก
หนูจะกินทาโร่
กินทาโร่
กับจุกกับบี้เบ๊กลายเป็นเขียอันไหม
มาให้ยายแกะให้ ยายแกะให้ อันนี้ไปทิ้งขยะให้ยายหน่อย
ครับ
อย่าลืมไปทิ้งขยะนะ
ค่ะ
ขยะตรงนี้ ลงไปทิ้งลงไปเลย ยายจะเก็บให้เอง ค่ะ พี่ฮุกไม่สบาย
ไม่หนูไม่บาย
พี่ฮุกกินข้าวไหมคะ หิวข้าวไหม หิวไหม เอาทาโร่ให้พี่ฮุกอันหนึ่งลูก
คือก็ได้
เอาให้พี่ฮุกห่อหนึ่งทาโร่เลยเนอะ
ก็ได้
ฮะ
นี่
จะได้กินยาจะได้กินยาลูก จะได้กินยา
ก็ได้
อ่ะนั่งลงกินนั่งลงกินให้ยายกินด้วยนะ
ก็ได้ แต่หนูอยากกินน่ะ
อ่ะอยากกินก็กินนะ อันนี้ เจ้า
แต่หนูจะเอาหนูยิ้มบัว
โอ้ยิ้มโบว่ายังไง จะนอนแล้วนะ ไม่ได้ ถึงเวลาแล้วก็ต้องนอนโอเคไหม
หนูอยากกินน้ำมาก
กินข้าวแล้วกินยา แล้วก็นอนพักผ่อน
ไม่หนูอยากกินน้ำหนูเผ็ดนะ
นั่นไงน้ำน่ะ เผ็ดที่ไหนล่ะมันไม่ได้เผ็ดเลย มีแต่ของเล่นเต็มเลย เห็นไหมแก้วน้ำน่ะ มากินแล้ว มากินแล้ว ก็หนูกินน่ะเอามาให้ยายทำไม ก็หนูเป็นคนกินหนูจะไปไหน นั่งลงกินดีๆลูก นั่งลงกินดีๆ อร่อยไหมคะ เลี้ยงหลานพาหลานไปซื้อขนมผู้หนึ่งก็บ่สบายเป็นไข้ บ่ได้ไปโรงเรียน โอ้ยว่าแต่เจ้าของถือเบิดพี่น้องเอ้ย
ได้
จ๋า
เอานี้จะรอ
เอาทาโร่ให้ยายใช่ไหมคะ
จะได้ของสวย
ค่ะ
ยายจะได้ของ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อ YouTube น้องใหม่
กดติดตามน้องหนูนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ